ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายได้มาร่วมกันถวายผ้ากฐินทานโดยมีครอบครัวประสานเนตรนะคือพ่อสมเพศแม่สงกรานต์โยมพยอมโยมพเยา และ ญาติมิตร ทั้งจากใกล้จากไกลรวมทั้งชาวบ้าน ท่ามาไฟหวาน บุญที่เราบำเพ็ญในวันนี้นะเป็น มหาบุญมหากุศล มีอีกชื่อหนึ่งว่าเป็นกาลทานกาลทานก็คือว่าทานที่ให้ หรือที่ทำได้เฉพาะบางเวลา บางเวลาในที่นี้ก็คือว่า ช่วงเวลา1 เดือน นับจากออกพรรษา จนถึงวันลอยกระทงเนี่ย อันนี้คือช่วงเวลา นาทีทองนะสำหรับการทำบุญ ที่เรียกว่ามหาบุญมหากุศลนะอันนี้เป็นความเชื่อ ของชาวพุทธเรานะ ถ้าพ้น วันลอยกระทงไปแล้วนะ ก็ทำไม่ได้นะ จะทำได้ในรูปอื่นเช่นผ้าป่านะ อันนี้ผ้าป่าทำได้ตลอดทั้งปี นะ แล้วก็ไม่จำกัดเวลา แต่ก็อย่าทอดผ้าป่าตอนดึกนักนะเพราะว่าพระก็ต้องหลับต้องนอน ผ้าป่านี่ทำได้ทั้งปีนะแต่ว่ากฐินนี่ทำได้เฉพาะช่วงนี้แหละ นะจึงเรียกว่ากาลทาน และเพราะเหตุว่า ทำได้เฉพาะ30 วันใน1 ปี แล้วก็วัดหนึ่งนี่รับได้ครั้งเดียวเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นงานใหญ่ นะ กฐินเนี่ยสิ่งสำคัญ นะตั้งแต่สมัยพุทธกาลก็คือผ้า เรียกว่าผ้ากฐินนะ สมัยก่อน ก็ถวายแต่ผ้า แล้วก็มีบริวารเล็กน้อยนะตอนหลังบริวารก็กลายเป็นส่วนสำคัญ ผ้าก็ลดความสำคัญลงไป นะ บริวารที่ว่านี้นะ ไม่ใช่แค่หมอนนะไม่ใช่ผ้าห่ม นะแต่ว่าเป็นเงินนะ อันนี้ก็เป็น ความนิยมของคนในยุคปัจจุบัน แล้วก็หลายแห่งก็วัดว่าจะได้เงินเท่าไหร่นะ ที่จริงแล้วเนี่ย การทำบุญที่ชื่อว่าบุญกฐินเนี่ยเงินนี่ไม่สำคัญนะ จะได้น้อยได้มากก็ไม่สำคัญ ขอให้มาด้วยใจที่เต็มร้อยนะก็ได้บุญเต็มที่นะ จะเป็นร้อยหรือเป็นล้านอันนี้ไม่สำคัญนะให้ใจเต็มร้อย ใจเต็มร้อยคือว่าใจนี่มีความศรัทธามีความปรารถนาในการทำบุญเมื่อใจเต็มร้อยอานิสงส์ก็เต็มร้อยเหมือนกันแต่ว่าหลายวัดก็ จะวัดกันที่เงินหรือบางทีวัดก็ไม่ได้วัดหรอกแต่โยมนะ โยมจะให้ความสำคัญ นะเพราะว่า ถ้าเกิดถวายน้อยก็อาจจะเสียใจว่าเป็นการตัดโอกาส ไม่ให้เจ้าภาพคนอื่นเข้ามาถวายเพราะถ้าเจ้าภาพคนอื่นมาถวายอาจจะได้เงินมากกว่า แทนที่จะเป็นพันเป็นหมื่นก็อาจจะเป็นแสนหรือเป็นล้านอันนี้ญาติโยมก็ต้องเข้าใจว่าในทางพุทธศาสนาเนี่ยการทำบุญเนี่ยสิ่งสำคัญไม่ใช่เงินนะโดยเฉพาะการทอดกฐินก่อนทอดกฐินเนี่ยสิ่งสำคัญคือผ้าสมัยก่อนเนี่ยเงินไม่มีนะไม่ได้เป็นบริวารเลยด้วยซ้ำ และการถวายผ้าเนี่ยก็มุ่งนะถวายให้กับพระที่มาจำพรรษา ที่เป็นผู้ปฏิบัติดีนะอยู่ในพระธรรมวินัยนะแล้วก็มีความประพฤติที่เรียบร้อยนะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะบวชได้นานๆนะไม่ใช่รับกฐินวันนี้พรุ่งนี้สึกนะอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้ผ้ากฐินเนี่ยเพื่อถวายกับพระ เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ท่าน ตั้งมั่นในชีวิตพรหมจรรย์นะขณะเดียวกันก็เป็นการอนุโมทนาพระสงฆ์ที่สามัคคีกันอยู่กันตลอดครบถ้วนไตรมาส3 เดือนนะมีความสามัคคีกันแล้วก็ปรองดองกันนะเวลาจะเลือกว่าพระรูปใดจะรับกฐินก็มีมติเป็นเอกฉันท์เรียกว่าฉันทานุมัติ มีความเห็นสอดคล้องกันเป็นหนึ่งเดียว อย่างนี้ก็แสดงว่ามีความสามัคคีกันเพราะว่าถ้าทะเลาะเบาะแว้งกันก็ต้องมีคนค้านเสียงหนึ่งบ้างสองเสียงบ้าง ถ้ามีคนค้านเสียงเดียวสองเสียงก็ไม่ได้นะ ต้องเป็นเอกฉันท์ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทอดกฐินเนี่ยถ้ากฐินจะสำเร็จได้ก็เพราะว่าพระมีความสามัคคีกันด้วยตอนหลังการทอดกฐินก็มาเป็นโอกาส ให้ส่งเสริมอุปถัมภ์วัดด้วยนะไม่ใช่แค่ สนับสนุนพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแต่ว่าเป็นการสนับสนุนอุดหนุนพระวัดให้สามารถจะ มีกำลังในการทำงานเผยแผ่พุทธศาสนาหรือว่าช่วยให้วัดเนี่ยสามารถจะทำประโยชน์ให้กับญาติโยมได้ อย่างเช่นเนี่ยบริวารที่มาถวายวันนี้ก็มีหมอนนะ หมอนเยอะแยะเนี่ยนะ เกินจำนวนพระนะไม่ได้ถวายหมอนให้พระใช้นะ ถวายหมอนเพื่อให้พระเนี่ยเอาไว้ต้อนรับญาติโยมนะเวลาญาติโยมมาทำบุญนะมาปฏิบัติธรรมก็มีหมอนใช้นะ ก็เป็นหน้าที่หนึ่งของวัดนะในการที่จะสนับสนุนอุดหนุนให้คนมาปฏิบัติธรรมหรือบางที บางแห่งเจ้าภาพก็ถวายจานชามช้อนส้อมนะอันนี้ก็เป็นประโยชน์กับญาติโยมเป็นประโยชน์กับพระนิดหน่อยนะเพราะว่าพระก็ไม่ได้ใช้ช้อนส้อมจานชามเยอะแต่ว่าที่ถวายจานชามเป็นร้อยนะก็เพราะว่าจะได้ให้ญาติโยมไปใช้เวลามีงานแต่งงานเวลามีงานบวชงานศพก็ยืมไปใช้ อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของวัดอย่างหนึ่งนะก็คือสงเคราะห์ชุมชนวัดเราเนี่ยนะสมัยตั้งแต่ไหนแต่ไรมาก็ไม่ได้สงเคราะห์คนเฉพาะธรรมะแต่สงเคราะห์ในด้านปัจจัยสี่หรือว่าสงเคราะห์ชุมชนนะด้วยนะดังนั้นการทอดกฐินนะก็เป็นการ อุปถัมภ์ทั้งพระแล้วก็ทั้งวัดนะให้สามารถจะทำคุณงามความดีทำประโยชน์ทั้งประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านได้อันนี้คือประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับผู้รับนะเรียกว่าผู้รับนี่ นะเราเรียกปฏิคาหกนะส่วนโยมที่เป็นเจ้าภาพนะซึ่งวันนี้ก็มีมากมายนะเรียกว่าทายก ทายกแปลผู้ให้นะ ไม่ได้แปลว่าผู้ที่รับใช้วัดนะ บางคนมารับใช้วัดแล้วบ่อยๆแล้วก็เรียกว่าทายกนะ แต่จริงๆทายกเนี่ยคือผู้ให้นะถวายนะอย่างวันนี้มีทายกเยอะ มาถวายคือผู้ให้ทานนั่นเองผู้ให้ทานหรือผู้เป็นเจ้าภาพถวายกฐินหรือผ้าป่า หรือว่าทานใดๆก็ตามเนี่ยก็ได้ประโยชน์นะ อันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้คนมาทำบุญประโยชน์ที่ผู้คนมุ่งหวังจากการมาทำบุญโดยเฉพาะบุญกฐินนะ ส่วนใหญ่ก็ได้แก่ ปรารถนา โชคลาภให้มีชีวิตยืนนานมีสุขภาพพลานามัยเข้มแข็งนะที่เจ็บป่วยก็ขอให้หายป่วยนะที่มีอุปสรรคในการทำงานก็ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรค พูดรวมๆง่ายๆสั้นๆว่า มาทำบุญ ก็เพราะปรารถนาจะให้ รอดตายหายป่วยร่ำรวยมีชื่อเสียงนะหรือว่ามีโชคมีลาภอันนี้ก็เป็นอานิสงส์ ที่ผู้คนมา และที่จริงแล้วเนี่ยถ้าหากว่าหมั่นทำบุญบ่อยๆอานิสงส์ประเภทนี้ก็จะเกิดขึ้นได้กับผู้ถวายเหมือนกันนะถ้าไม่ชาตินี้ก็ชาติหน้านะคนสมัยก่อนบางทีก็มาทำบุญก็หวังประโยชน์ชาตินี้เช่น ถวายยา นะก็หวังว่าชาติหน้าจะมีสุขภาพดีหรือว่าถวายดอกไม้เพื่อชาติหน้าจะได้สวยแต่ว่าเดี๋ยวนี้เราไม่หวังรอชาติหน้าแล้วเอาชาตินี้เลยนะก็คือว่า ถวายแล้วก็อยากจะให้มี ความมั่งมีสีสุขนะ ให้มีสุขภาพดีมีฐานะ มีการงานมีชื่อเสียงนะ อันนี้เรียกรวมๆว่าประโยชน์ทางโลกนะหรือว่าทรัพย์ทางโลกนะทรัพย์ทางโลกเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงเฉพาะทรัพย์สินเงินทองยังหมายถึงสุขภาพ นะหมายถึงการมีมิตรดีการมีงานดีมีครอบครัวดีนะหรือว่ามีชื่อเสียงนะเราทำบุญก็หวังประโยชน์ส่วนนี้ นะแต่ว่าประโยชน์มันมีมากกว่านี้นะแล้วก็ดีกว่านี้อันนี้คือประโยชน์ทางธรรมการมาทำบุญนะ โดยเฉพาะการให้ทานเนี่ยก่อให้เกิดอานิสงส์ทางธรรมหรืออานิสงส์ทางจิตใจก็คือทำให้จิตใจ สงบเย็นเป็นสุขแต่เมื่อถวายแล้วเนี่ยจิตใจก็อิ่มเอิบนะมีความปิติมีความปราโมทย์อันนี้ก็คืออานิสงส์แล้วนะของการทำบุญ นะอย่างโยมวันนี้มาทำบุญ หลายคนก็มีความปิตินะปิติมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะเวลาลงกฐินเดินเข้าวัดมานะก็มีความนะยินดีนะ เห็นหลังคาโบสถ์หลังคาวัดแต่ไกลๆก็มีความสุขละว่าจะได้มาอุปถัมภ์พระศาสนาจะได้มาบำรุงพระสงฆ์ มาถึงแล้วก็มาถวายนะจะถวายด้วยมือของตัวเองหรือว่า อนุโมทนาก็ได้บุญทั้งนั้นนะอันนี้ก็ต้องฝากไว้นะว่าอย่าไปคิดว่าถ้าไม่ได้ถวายกับมือนี่จะไม่ได้บุญหรือได้บุญน้อย จะน้อยหรือมากเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ว่ามือถวายหรือเปล่าอยู่ที่ใจถ้ามือถวายแต่ใจกังวลโน่นนี่ นะกังวลถึงลูกนะนึกไปถึง แฟนที่กำลังป่วยอันเนี้ยจิตใจเศร้าหมองก็ได้บุญน้อยแต่ถ้าขณะที่ถวาย แม้มือไม่ได้แตะผ้าเลยนะแต่ว่าใจเนี่ยเปลี่ยนไปด้วยความยินดีอนุโมทนาในบุญที่เจ้าภาพได้ทำอันนี้ได้บุญเต็มๆนะเพราะว่าบุญเนี่ยมันหมายถึงความสุขใจผู้เจ้าตรัสว่าบุญเป็นชื่อของความสุขสุขที่นี่คือสุขใจสุขใจ มันเกิดขึ้นได้ทันทีนะ ส่วนความร่ำรวยจากการทำบุญเนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นทันทีนะ มันใช้เวลานะ เช่นทำบุญวันนี้นะก็ กว่าจะได้โชคได้ลาภโน่นก็อาจจะ2 เดือนหน้านะหรือว่าปีหน้า นะแต่ว่าความสงบเย็นในจิตใจหรือความสุขใจเนี่ยทำเดี๋ยวนี้ได้ทันทีเลยนะอย่าลืมนะประโยชน์ตรงนี้นะอานิสงส์อันนี้อานิสงส์ทางใจหรือว่าประโยชน์ทางธรรม อันนี้ประโยชน์ทางธรรมเนี่ยยังมีมากกว่านี้นะ นอกจากความปิติปราโมทย์ที่ได้ทำบุญซึ่งเกิดขึ้นทันทีที่ถวายแล้วเนี่ย ประโยชน์ยังมีอีกมากเช่นถ้าเกิดว่าเราวางใจถูกต้อง ถือว่าเมื่อมาทำบุญเนี่ยเรามาทำบุญเพื่อลดความตระหนี่อันนี้เป็นหน้าที่ของทานประโยชน์ของทานโดยตรงเลยนะ พุทธเจ้าตรัสว่าเนี่ยประโยชน์ของทานคือการลดความตระหนี่ นะยิ่งเราให้ทานมากเท่าไหร่ ถ้าเราวางใจถูกมันจะช่วยลดความเห็นแก่ตัวลดความตระหนี่ลดความโลภนะแล้วคนเราเนี่ยเมื่อมีความโลภน้อยลงมีความตระหนี่น้อยลงก็จะมีความสุขง่าย นะได้เท่าไหร่ก็มีความสุขนะเพราะพอใจในสิ่งที่ได้แต่ถ้ามีความโลภความตระหนี่แล้ว มันได้เท่าไหร่ก็ไม่พอนะ ได้เท่าไหร่ก็ไม่พอ นี่ถ้าเกิดว่าเรามีความสงบเย็นนะเพราะเรารู้จักละ เพราะเราลดความเห็นแก่ตัวลดความตระหนี่ ความสุขมันก็จะอยู่กับใจเรานะและความสุขชนิดนี้อยู่ได้นาน คราวนี้ ประโยชน์ทางใจเนี่ย นะนอกจากการที่ลดละความตระหนี่แล้วเนี่ยนะมันยังมีอย่างอื่นอีก นะเช่นการมีศรัทธานะเมื่อกี้บอกไว้แล้วว่ามันมีทรัพย์ทางโลกนะทรัพย์ทางธรรมเนี่ยก็ได้แก่ศรัทธา นะได้แก่ ศีลนะได้แก่จาคะนะ ได้แก่ปัญญาพวกนี้เนี่ยเป็นอริยทรัพย์ ที่เกิดขึ้นได้เริ่มต้นจากการที่เรารู้จักให้ทานนะคนเราเนี่ยถ้าเราศรัทธาในสิ่งที่ดีงามนะมันก็ชักชวนให้เรา ทำสิ่งที่ดีงามและชีวิตเราก็จะเจริญเช่นถ้าเราศรัทธาในพระรัตนตรัย เราก็จะ ขวนขวายในการทำความดี นะเราจะเห็นคุณค่าของความกตัญญูรู้คุณพ่อแม่นะเราจะไม่ทำชั่ว แต่ถ้าเราไปศรัทธาอย่างอื่นนะเดี๋ยวนี้ไปศรัทธา อย่างอื่นมากกว่าพระรัตนตรัยเช่นศรัทธาเงินนะ ถึงแม้จะบอกเป็นชาวพุทธแต่ว่าลึกๆเนี่ย ก็เชิดชูเงินเป็นสรณะมากกว่าเคยเห็น เป็นป้ายนะเป็นแผ่นป้าย รูปของหลวงพ่อ3 องค์นะคนเนี่ยติดไว้ประจำรถบ้างประจำบ้านบ้างเอาไว้บูชา รูปแรกเนี่ยคือหลวงพ่อชอบรูปที่สองคือหลวงพ่อเงินแล้วรูปที่สามคือหลวงพ่อสด เอามาเรียงกัน แล้วก็เขียนคำว่าชอบเงินสด นะไม่รู้ตกลงว่า ศรัทธาหลวงพ่อหรือศรัทธาเงินกันแน่นะตกลงชอบอะไรกันแน่นะชอบพระสงฆ์หรือชอบเงินสดนะอันนี้ระวังนะบางทีมันซ่อนมานะเราทำบุญเนี่ย เราจะไม่ได้ศรัทธาในพระอริยสงฆ์นะแต่เราศรัทธาอยากได้เงินสดมากกว่านะ เงินแห้งไม่เอาต้องเอาเงินสดด้วยนะ นี่ถ้าเราชอบเงินสดเนี่ยหรือว่าเอาเงินเป็นสรณะเนี่ย บางทีมันก็ชักพาให้เราทำชั่วได้นะเช่นคดโกง นะ หรือบางทีก็ ไปขโมยของวัดเนี่ย เดี๋ยวนี้วัดนี่ก็ไม่ปลอดภัยนะ จาก ผู้ร้ายนะขโมยของในวัดเนี่ยว่าอาตมานี่ นะ ไม่ได้มีอะไรนะแต่มี ต้นไม้คนก็มาตัดไม้นะภูหลงนี่ได้ข่าวว่าล่าสุดก็ตัดไม้พยุงไปนะ อันนี้ก็ไม่ ได้รู้จักบาปบุญคุณโทษเลยนะอยากได้เงินอย่างเดียว อันนี้เพราะว่าศรัทธาเงินนะไม่ได้ศรัทธาใน ศาสนาไม่ได้ศรัทธาในบุญกุศลไม่ได้ศรัทธาในพระรัตนตรัย อันนี้มันก็พาให้ตกนรกได้นะถ้าศรัทธาผิดที่อ่ะเพราะถ้าศรัทธาผิดที่แล้วผิดอย่างเนี่ยมันก็พาให้ผิดศีลได้ นะมันทำให้เห็นแก่ตัวไม่มีจาคะ และทำให้มีอวิชชาบดบังทำให้ไม่เกิดปัญญา แต่ถ้าคนเราเนี่ยนะ มีธรรมะ ไว้ประดับใจมันจะไม่ใช่แค่เป็นเครื่องประดับให้จิตใจสวยงามนะแต่มันช่วยทำให้ไม่มีความทุกข์ได้ นะคนเราเนี่ยถ้าไม่มีธรรมะรักษาใจเนี่ยแม้มีโชคมีลาภ นะมันก็ทุกข์ได้นะ ทรัพย์ทางโลกเนี่ยที่หลายๆคนปรารถนาเนี่ยนะส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้คิดนะว่า มันไม่ใช่ทำให้เกิดความสุขที่แท้ได้โชคได้ลาภมาแต่ทุกข์ก็มีนะ เมื่อ2 อาทิตย์ก่อนได้ข่าวไหม มีชาวบ้านคนหนึ่งที่อุดรนะเป็นรปภ. ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1 30 ล้าน นะ30 ล้านบาท ก็ไม่รู้ทำบุญอะไรมานะ แต่ปรากฏว่า มีความทุกข์ นะเพราะว่าเมียก็ขอบ้าง เมียขอ10 ล้าน เพื่อนไม่ให้นะเมียก็ฟ้องตอนนี้ก็เลยเป็นคดี ผู้คนก็มีทั้งสนับสนุนแล้วก็มีทั้งด่าเพื่อนก็เครียดนะ ถึงกับบอกว่าเนี่ยอยากจะบวชแล้วนะ อยากจะบวชแล้วเพราะว่ามันเครียดมากแล้วก็บอกว่าบางทีอาจจะบวชตลอดชีวิตเลยนะคือกลุ้มใจ นะมีโชคได้30 ล้านนี่ไม่ได้แปลว่ามีความสุขนะ ถ้าหากว่าวางใจไม่เป็น นะเช่นอ้าวเมียจะมาขอ10 ล้านก็ ไม่เป็นไรให้ไปเราก็ยังมี20 ล้านใช่ไหมแต่ถ้าเกิดหวงแหนแล้วเนี่ยนะแม้แต่100,000หายไปก็เป็นทุกข์ละ นะ10,000หายไปก็เป็นทุกข์ละ นะเมื่อ10 ปีก่อนนี่มีพ่อค้าหาบเร่คนหนึ่งนะ ถูกลอตเตอรี่เหมือนกันนะได้20 ล้าน20 ล้านเมื่อ10 ปีที่แล้วนี่มันมากกว่า10 ล้านสมัยนี้นะ ขึ้นหน้าหนึ่งไทยรัฐ คนก็อนุโมทนาด้วยดีใจด้วยบางคนก็ฝันหวานนะโอ้นะอยากจะเป็นอย่างเขาเหลือเกิน เอาแค่10 ล้านก็พอผ่านไปไม่ถึงเดือนขึ้นหน้าหนึ่งไทยรัฐอีกแล้วบอกว่า พ่อค้าหาบเร่คนนี้ซดยาพิษฆ่าตัวตาย นะไอ้ตอนไม่ถูกนะไม่เคยมีความคิดเลยนะว่าจะฆ่าตัวตายแต่พอถูกแล้วนี่เป็นไงเป็นยังไงถึงฆ่าตัวตายนะแต่ไม่ตายนะเพื่อนเครียดนะเพราะว่าพอคนรู้ว่าถูกลอตเตอรี่ก็มีคนแห่มาขอเพื่อนก็ให้ ไปแล้วไอ้คนที่ได้ก็ไม่พอใจเพราะว่า อยากได้แสนกลับได้หมื่นบางคนก็โทรศัพท์ขู่ฆ่า ตัวพ่อค้าเล่คนนี้ ขู่ฆ่าลูกด้วยเพื่อนเครียดมากนะเลยกินยา น้ำยาล้างห้องน้ำฆ่าตัวตายวิกซอลนะวิกซอลเนี่ยไว้ขัดพื้นเนี่ยบ่ได้เอาไว้กินนะ เอาไว้ห่างๆห่างกระเพาะหน่อยนะ บอกว่าลูกสาวเห็นมาไปช่วยไว้ได้ทันส่งโรงพยาบาลเพื่อนก็ให้สัมภาษณ์หนังสือพิมพ์ไทยรัฐว่า ตอนเป็นพ่อค้าหาบเล่เนี่ยมีความสุขกว่าเป็นไหนๆตอนเป็นพ่อค้าหาบเล่หาเช้ากินค่ำมีความสุขกว่าเป็นไหนๆมีความสุขกว่าอะไรมีความสุขกว่าตอนที่ได้ถูกลอตเตอรี่20 ล้านนะสองตัวอย่างเนี่ยเห็นเลยนะว่าไอ้การได้โชคได้ลาภนี่มันไม่ได้แปลว่ามีความสุขนะ ได้แล้วอาจจะทุกข์ก็ได้เขาเรียกทุกขลาภ ยิ่งถ้าไม่มีธรรมะนะเพราะถ้ามีธรรมะเนี่ยนะจิตใจมันก็ไม่หวั่นไหวนะใครเขาจะมาขู่ฆ่าก็ไม่หวั่นไหวใครเขาอยากใครเขามาขออยากได้ก็ให้เขาไป นะแต่ว่า พอได้แล้วก็เกิดความหวงแหนเกิดความยึดติดนะนั้นพอเขาขู่ฆ่าเขาก็เครียดนะ ในเวลาเราอยากได้โชคได้ลาภเนี่ยถามใจเจ้าของว่าจิตใจเจ้าของพร้อมหรือยังที่จะได้โชคได้ลาภ เวลาทำบุญอยากถูกลอตเตอรี่เนี่ย ถามใจเจ้าของว่าถ้าได้10 ล้าน20 ล้านเนี่ยพร้อมหรือยัง ว่าถ้าได้แล้วเนี่ยจะมีความสุข เพราะว่าส่วนใหญ่ได้แล้วทุกข์นะมีตัวอย่างแบบนี้อีกเยอะอาตมาไม่มีเวลาจะมาเล่าให้ฟัง บางคนดีใจถูกลอตเตอรี่กินเหล้าเมา นะขับรถแหกโค้งชนเสาตายนะที่นี่ถ้าไม่ถูกลอตเตอรี่นะก็ยังอยู่ได้อีกนานนะแต่พอถูกลอตเตอรี่นี่ตายเร็วเลยเพราะว่า ดีใจกินเหล้า ขาดสตินะตายนะอย่างนี้เรียกว่าโชคดีหรือโชคร้าย นะนั่นนี่เพราะว่า ได้โชคได้ทรัพย์ ทางโลกแต่ว่าไม่มีทรัพย์ทางใจ เพราะถ้ามีทรัพย์ทางใจนะ ก็จะไม่ขาดสติ ถ้ามีทรัพย์ทางใจก็รู้จักปล่อยรู้จักวางได้ไม่หวงไม่แหนเอาไว้และถ้ามีทรัพย์ทางใจนะหรือว่าอริยทรัพย์นะแม้ไม่ได้โชคไม่ได้ลาภนะแม้เจ็บแม้ป่วยก็ไม่ทุกข์นะ มีผู้ชายคนหนึ่ง ประสบอุบัติเหตุนะทางรถยนต์ตัดขานะก็อยู่ลำบากนะ ภรรยาก็ดูแลได้ไม่นานก็เบื่อหน่าย นะก็ทิ้งตีจากเพื่อนไปก็มีพระไปถามเพื่อน ว่า เป็นยังไงเสียใจไหมที่แฟนทิ้ง เพื่อนตอบดีนะบอกว่าแม้แต่ขาของผมแท้ๆมันยังไม่ยอมอยู่กับผมเลยนะแล้วจะให้เมียอยู่กับผมได้ยังไงนะ มันก็ธรรมดานะ ขนาดขานี่มันยังไม่ยอมอยู่กับเราเลยแล้วคนอื่นเนี่ย เขาจะไม่อยู่กับเราก็เป็นเรื่องธรรมดาแม่นบอกอันนี้คนมีธรรมะนะ คนมีธรรมะคนมีปัญญาเนี่ยก็จะรู้เลยว่ามันธรรมดานะเพราะขามันยังไม่ยอมอยู่กับเราเลย นะโยมก็ลองสังเกตดูก็แล้วกันนะว่าตอนนี้มันมีอะไรอยู่กับเราบ้างไอ้ของรักของหวงของที่อยู่มานาน ผมเผ้าที่ดำตอนนี้มันก็ไม่อยู่กับเราแล้วมันก็กลายผมขาวร่างกายที่เต่งตึงตอนนี้มันก็ไม่อยู่กับเราแล้ว มันเหลือแต่ร่างกายที่เหี่ยวย่นนะกำลังวังชามก็ไม่อยู่กับเราตา นะมันก็เริ่มจะทิ้งเราไปแล้ว นะถ้าเราเห็นแบบนี้ เราก็รู้ว่ามันไม่มีอะไรเป็นของเราเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินจะหายนะแฟนจะทิ้งเนี่ยมันก็เป็นเรื่องธรรมดา เพราะไม่มีอะไรเป็นของเรานะแต่ถ้าคนไม่มีธรรมะนะไม่มี อริยทรัพย์นะก็จะตีอกชกหัวกุ้มอกกุ้มใจ ทำไมกูซวยแบบนี้เสียขาแล้วต้องมาเสียเมียอีกนะ อันนี้เรียกว่าไม่มีปัญญาก็เลยทุกข์แต่ถ้ามีปัญญาแล้ว นะเมียทิ้งก็ไม่ทุกข์ขาหายไปก็ไม่กลุ้มใจ มีผู้ชายคนหนึ่งก็คล้ายกันเลยนะ พาคนไปทำค่ายที่แม่ฮ่องสอนพานักศึกษาไปทำค่ายช่วยเหลือโรงเรียนในชนบท นะที่แม่ฮ่องสอนนะขากลับเพื่อนก็ไปแม่สอดต่อนั่งรถ พานักศึกษา นะกลับเข้าเมือง แม่ฮ่องสอนเนี่ยทางมันเป็นเขา ถนนเนี่ยมันวกวน นะ มันมีหลายโค้งประมาณพันกว่าโค้งได้ ปรากฏว่ารถเนี่ยขับรถพลาดตกลงมาจากเขา ตอนที่ตกลงมาเนี่ย ชายหนุ่มคนเนี้ยที่เป็นผู้นำนักศึกษาไปออกค่ายเนี่ยเพื่อนก็อธิษฐานว่าขออย่าให้ใคร นักศึกษาที่พามาเนี่ย มีอันเป็นไปเลยปรากฏว่านักศึกษาทุกคนปลอดภัยแต่ตัวเจ้าของนั่นแหละนะเจอแรงกระแทกเข้าไปพิการขาไม่ขาดนะแต่พิการครึ่งตัว ตอนที่ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเพื่อนๆก็มาเยี่ยมหลายคนก็ร้องห่มร้องไห้ บางคนก็ตัดเพราะว่าทำไมทำดีถึงต้องมาเจอแบบนี้ แต่ว่า คนไข้คนนี้นะแกให้กำลังใจเพื่อน แกปลอบเพื่อนว่า ก็เพราะทำดีเนี่ยไปสร้างบุญมาเส นะจึงยังเหลืออยู่ครึ่งยังเหลืออยู่ครึ่งตัวนะยังเหลืออยู่ครึ่งตัวนะคือถ้าไม่ทำความดีนะป่านนี้คงไปหมดแล้วทั้งตัวแล้วคือตายนะนี่ขนาดพิการนะพิการครึ่งตัวก็ยังรู้สึกว่าเป็นเพราะเราทำความดีนะ มันยังเหลือครึ่งหนึ่งนะ ถ้าไม่ทำความดีก็หมดไปทั้งตัวอันนี้เรียกว่าเป็นคนที่ มีทรัพย์ภายในพอมีทรัพย์ภายในเนี่ยมันวางใจเป็นวางใจถูกนะแม้เจ็บแม้ป่วยแม้พิการใจก็ไม่ทุกข์นะเห็นความแตกต่างไหมคนหนึ่งได้เงิน30 ล้านแต่ว่าทุกข์จนจะฆ่าตัวตายจนกระทั่ง กลุ้มอกกลุ้มใจ อีกคนหนึ่งไม่ได้ทรัพย์ไม่ได้ลาภแต่เสียด้วยนะเจ็บป่วยพิการ ขาขาดแฟนทิ้ง แต่ยิ้มได้นะเพราะอะไรนะเพราะเขามีธรรมะมีปัญญานะธรรมะในที่นี้เนี่ยนะหมายถึงการมีปัญญาที่ทำให้ใจ เป็นปกติใจสงบได้แล้วคน นับภาษาอะไรนะกับการเสียทรัพย์นะ เสียทรัพย์เท่าไหร่ใจก็ยังยิ้มได้นะมีเศรษฐีคนหนึ่งนะโดนโกงไป60 ล้าน นะเสียใจทั้งผัวทั้งเมีย นะ เศร้าแค้นแต่ผ่านไป3 วัน เมียก็ยิ้มได้ เพื่อนก็เลยไปถามว่าได้เงินคืนมาเหรอ เธอบอกว่ายังไม่ได้หรอก แล้วทำไมยิ้มได้เธอก็บอกว่าก็มานึกดู นะทุกวันนี้ก็ยัง มีบ้านสบายอยู่ มีอาหารการกินอร่อย นะชีวิตก็ยัง ไม่ลำบากอะไรยังสุขเหมือนเดิม แล้วจะทุกข์ไปทำไม นะ คือเงิน60 ล้านที่หายไปเนี่ยไม่ได้ทำให้ชีวิตเธอเปลี่ยนแปลงเลยก็ยังมีความสุขสบายเหมือนเดิมนะบ้านก็ยังหลับนอน ใหญ่โต อาหารก็ยัง ได้มีกินครบ3 มื้อแล้วก็ยังอร่อยเหมือนเดิมนะแล้วจะทุกข์ไปทำไม อันนี้ก็เรียกเป็นคนที่มีนะมีปัญญามีทรัพย์ภายใน นะเวลาเราทำบุญเนี่ยนะ อย่าหวังแต่ หรืออย่าอธิษฐานแต่เพียงขอให้มี ทรัพย์สินเงินทองมากๆขอให้ ถูกหวยรวยเบอร์เยอะๆนะแต่ขอให้เรา ตั้งจิตว่าการทำบุญของเราเนี่ยมันจะช่วย ลดละกิเลสในใจของเรา ช่วยทำให้เราเกิดใจที่สงบรู้จักปล่อยรู้จักวางทำให้ใจเรามีปัญญามีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ไอ้สิ่งเหล่านี้แหละนะที่จะทำให้มีความสุขอย่างแท้จริงนะเป็นความสุขใจ แม้ว่า จะเสียทรัพย์นะแม้จะเจ็บป่วยนะแต่ว่าใจไม่ทุกข์สำคัญมากนะป่วยกายแต่ใจไม่ทุกข์นะอย่างหลวงพ่อของเราเนี่ยนะ ท่านก็ป่วยกายนะป่วยหนัก นะเจ็บ มีทุกขเวทนา เรียกว่าแทบทั้งตัวทั่วสารพางกาย แต่ว่าหลวงพ่อท่านใจท่านสงบนะเรียกว่าป่วยกายแต่ใจไม่ป่วย ไม่ต้องเป็นขนาดหลวงพ่อก็ได้นะ ก็มีหลายคนนะที่เขาป่วยกายแต่ว่าใจเขายิ้มได้ นะไม่ได้ยิ้มที่ใจอย่างเดียวยิ้มที่สีหน้าด้วยเคยพาคนไปเยี่ยมผู้ป่วยนะผู้ป่วยหนักที่หาดใหญ่ ก็มีจิตอาสาไปเจอ เด็กหญิงคนหนึ่งอายุ14ผมร่วงหมดเลย เธอเป็นมะเร็งสมองแต่ว่าหน้าตายิ้มแย้มพูดคุยโอภาปาสายดี ชวนจิตอาสาวาดรูปด้วยซ้ำคุยไปคุยมา เด็กคนนี้ก็บอกว่าหนูโชคดี ที่ไม่ได้เป็นมะเร็งมดลูกนะเพราะว่ามีญาติคนหนึ่งเป็นมะเร็งมดลูกปวดมากเลย หนูโชคดีที่เป็นแค่มะเร็งสมอง เธอพูดเลยนะหนูโชคดีที่เป็นแค่มะเร็งสมอง นะนี่ถ้ามี ธรรมะนะ ถ้ามีธรรมะเนี่ยเจอเท่าไหร่ก็ไม่ทุกข์นะแต่ถ้าไม่มีธรรมะมองไม่เป็นนะ แม้เป็นสิวผิวแห้งผมแตกปลายก็กินไม่ได้นอนไม่หลับแล้ว กุ้มอกกุ้มใจนะเดี๋ยวนี้วัยรุ่นเป็นอย่างนี้เยอะ นะทั้งที่มีครบทุกอย่างนะมีครบทุกอย่างบ้านก็สบายพ่อแม่ก็ดีครอบครัวก็อบอุ่นการเรียนก็ดีหน้าตาเธอก็สาสวย นะ iPhone iPad นะข้าวของเทคโนโลยีต่างๆมีครบเสียอย่างเดียวนะมีสิวเนี่ยกุ้มอกกุ้มใจอันนี้เรียกว่ามองไม่เป็นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะพวกเราเนี่ย เวลาทำบุญเนี่ยนะอย่างที่บอกนะ อย่ามุ่งหรือหวังแต่เพียง ทรัพย์ทางโลกนะ หรือว่าความสุขทางโลกนะให้ระลึกถึงความสำคัญของ ทรัพย์ภายในหรืออริยทรัพย์ นะคนสมัยก่อนเนี่ยเวลาทำบุญเนี่ยพูดสั้นๆนิพพานะปัจจโยโหตุขอให้เป็นปัจจัยไปสู่พระนิพพาน อย่างอื่นไม่สนเลยนะอย่างอื่นไม่สนเลยนะมุ่งนิพพานอย่างเดียว นะบางแห่งก็ดีหน่อยนะ อธิษฐานเป็นกรอน เวลาใส่บาตรนะข้าวของผู้ข้ายกขึ้นเหนือหัว ข้าวของผู้ข้าขาวเหมือนดอกบัว นะยกขึ้นเหนือหัวถวายแด่พระสงฆ์ จิตใจจำนงมุ่งตรงต่อพระนิพพานขอให้ถึงเมืองแก้วขอให้แคล้วบ่วงมาร ขอให้ไปเกิดในยุคพระศรีอาน แค่นี้แหละนะ ไม่ได้ปรารถนาขอให้มั่งมีสีสุขรอดตายหายป่วยร่ำรวยมีชื่อเสียงเลยหวังเพียงว่าขอให้ได้ไปพระนิพพานถ้าไม่ได้พระนิพพานก็ขอให้ไปเกิดในยุคพระศรีอานเพราะว่าเชื่อว่าถ้าไปเกิดในยุคพระศรีอานแล้วเนี่ย ก็มีโอกาสจะได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์นะหรือว่าเป็นพระโสดาบันอย่างนางสาขาอย่างอนาถปิณฑิกาเศรษฐีแล้วก็อีกมากมายเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นนะที่ได้บรรลุธรรมในสมัยพระพุทธเจ้าองค์ที่แล้วนะก็ฝากเอาไว้นะให้เราได้วางจิตวางใจให้ถูกในการที่เรามาทำบุญกฐินในวันนี้ แล้วก็อย่างที่บอกนะว่า การบุญกฐินเนี่ยนะ มันไม่ได้ที่จำนวนเงินนะ จะได้หามาน้อยจะหามามาก ไม่สำคัญขอให้ใจเต็มร้อยก็พอใจเต็มร้อยคือใจที่เปี่ยมไปด้วยศรัทธา นะแล้วจะได้บุญเต็มร้อยนะก็คือความสงบเย็นความปิติความอิ่มเอิบ และไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นคนที่ถวายผ้าด้วยมือนะแม้อยู่ไกลนะก็เสมือนว่าได้ถวายด้วยตัวเองอนุโมทนาให้กับผู้ที่ถวายหรือเจ้าภาพเราก็ได้บุญเหมือนกันนะเอาละก็ในท้ายที่สุดนี้ก็ขออ้างคุณพระศรีรัตนตรัยและอานุภาพแห่งบุญกุศลที่ทุกท่านได้บำเพ็ญในวันนี้จงเป็นพระปัจจัยให้มีอายุวันนาสุขภละเพื่อเป็นพระปัจจัยในการทำความดีงามให้ถึงพร้อมด้วยทานศีลภาวนานะให้ได้รับประโยชน์ แห่งธรรมบำรุงจิตใจ ให้มีความสงบเย็นเป็นสุขปลอดภัยไกลทุกข์ให้มีปัญญา พาจิตเข้าถึงความสุขเกษมสาร มีพระนิพพานเป็นที่หมายด้วยกันทุกคน